เช้านี้ตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะ เตรียมตัวนะคะ แต่งตัวพร้อมที่จะปั่นไปสนามปั่น skylane นะคะ นัดกับพี่หนูไว้ค่ะ ตอนหกโมงสิบห้านะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นไปกันก็ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็ทาวาสลีน ทาครีมกันแดดนะคะ ทั้งตัวทั้งหน้าตัวนี้เป็น Sunny Day นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ทาได้ทั้งตัวทั้งหน้าทั้งหมดเลยไม่แสบตาเวลาเหงื่อไหลเข้าตาด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หมวกค่ะ ใส่หมวกเสร็จแล้วเอาแว่นใส่ไปนะคะ เพราะเราออกมืดใส่ถุงเท้าให้พร้อมนะคะ ลงไปหยิบจักรยานแล้วปั่นออกไปเลยค่ะ ก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ สนามอยู่ข้างล่างนั้นไงกำลังมืดๆเลย ก็หกโมงก็ออกจากบ้านแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงพี่หนูกำลังแต่งตัวอยู่ที่รถค่ะ เมื่อวานฝากตัวนี้นะคะ ให้พี่หนูไว้ที่รถ เพราะวันนี้ปั่นเสร็จต้องถ่ายรีวิวค่ะ ก็วันนี้ตอนแรกว่าจะปั่นกันสองคนนะคะ แต่พี่หนูบอกว่ามีพี่ๆแก๊งเลนโซ่กำลังจะออกกันจะไปด้วยไหม เราก็ไม่รอช้าค่ะ รีบควบรถไปกันเลยค่ะ
ไปดูกันว่าจะทันกลุ่มเลนโซ่ไหม ลมแรงอ่ะ
เช้าวันนี้รู้สึกว่ามีลมหนาวๆค่ะ แล้วลมก็แรงมากเลยค่ะ เจอพี่ๆแก๊งเลนโซ่แล้วสรุปว่ามาทันนะคะ เดี๋ยวจะขอเกาะพี่ๆไปค่ะ ถ้าปั่นกันสองคนนี่ล้อมีโบเบ้มากแน่เลย
เริ่มออกตัวแล้วค่ะ มืดอยู่เลย นี่ออกเร็ว หกโมงสิบแปดนาที เริ่มแล้ว
ก็ปั่นมาก็รับรู้เลยว่าลมนั้นแรงค่ะ ถ้าปั่นกันสองคนเนี่ยมีเหนื่อยแน่นอนผัดกันลากกับพี่หนูสองคนเนี่ย ก็เลยตามกลุ่มพี่ๆมาแต่ตามกลุ่มลมก็ยังแรงเนี่ยล้อแบบว่าเป๋ไปเป๋มาตลอดเลยนะคะ ลมพัดข้างค่ะวันนี้ นี่จนฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นทีละนิดนะคะ ได้พี่จ้อยช่วยถ่ายคลิปค่ะวันนี้ขอบคุณพี่จ้อยมากๆเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ ปั่นมาเรื่อยๆ ความเร็วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วความเร็วก็เพิ่มอย่างรวดเร็วค่ะ ปั่นกันอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ประมาณนะคะ แต่ว่าลมมันแรงอ่ะมันก็จะเหนื่อยหน่อย มันก็รู้สึกว่ามิ้นปั่นมาติดกันหลายๆวันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนี่ยขามันล้ามากๆเลย แล้วเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราจะไปขอนแก่นกันอ่ะ ถ้าสู้ลมด้วยความเร็วแบบนี้ไปเรื่อยๆน่าจะต้องเหนื่อยแน่เลย
ลมแรงมาก
มิ้นกับพี่หนูนะคะ ก็เลยออกมาด้านนอกกันค่ะ พี่หนูบอกว่ามันแรงเกินไปนะคะ เราควรเก็บขาไปปั่นที่ขอนแก่นวันอาทิตย์นี้นะคะ จริงๆมิ้นข้ออ้างก็เมื่อยอยู่เหมือนกันแหละมิ้นน่ะ และทีนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปกันต่อค่ะ มาขึ้นสะพานด้านในนะคะ ก็เพื่อที่จะเอาไปใส่ในคลิปรีวิวค่ะ เป็น footage เก็บไปเยอะๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ มีปั่นขึ้นปั่นลงอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่หลายรอบอยู่ แล้วก็ท้องฟ้าวันนี้มันเอ่อพระอาทิตย์เพิ่งเริ่มขึ้นค่ะ ก็เลยได้ภาพสีสวยๆมาฝากค่ะ
ช่วยถ่ายคลิปทำงาน ก็ตอนนี้ปั่นรอบเดียวนะคะ แล้วออกมาถ่ายคลิปที่เราจะต้องรีวิว
ถ่าย footage ตอนปั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจอดรถแล้วจะต้องถ่ายตัว Product เนี่ยเป็นการเปิดซองนะคะ ก็เนี่ยกำลังวุ่นวายอยู่กับ Product ของตัวเองนะคะ เดินไปเดินมาอยู่อย่างนี้ ไปหยิบสินค้าในรถออกมาแล้วค่ะ เตรียมพร้อมที่จะถ่าย
ต้องไปซื้อกล้องใหม่แล้วแหละ
ซื้อมือถือใหม่
แล้วก็เช็คความเรียบร้อยของใบหน้าตัวเองนะคะ ก่อนที่จะถ่ายทำการรีวิวค่ะ
กว่าจะเป็นอินฟูนะ
นี่เลยค่ะ เครื่องดื่ม
อะไรวะ
มาซื้อของ Golden Place ค่ะ อยากกินข้าวต้มมัด และซื้อสับปะรดเอ้ยสับปะรดไม่มี วันนี้กินอันนี้ดีไหมอะ ดีท็อกล้างท่อเนี่ย หลับดีช่วงนี้นอนหลับสบายมากมาปั่นกลับไปนอนหลับ อืม กินน้ำฝรั่งดีกว่า น้ำฝรั่งแล้วก็ อยากกินน้ำมะพร้าวแต่กลัวกินไม่หมด กินดีท็อกดีกว่า ขึ้นยัง ขึ้นเครื่องยัง
ยังเพิ่งผ่านอะไรด่านตรวจคนเข้าเมืองเพื่อที่จะไปนั่งรอ
อืม
ไปดูคลิปก่อนวันนี้มีคลิปทำอะไรบ้าง
เมื่อเช้ามันมีเสียงแบบปั้งอะ ปั้งตอนตีห้ามินตกใจตื่นเลยอะ
มิ้นพี่หนูอยากได้แบบเนี้ยมิ้นทำให้พี่หนูหน่อยดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากได้แบบเนี้ย
จะถ่ายเลยปะ อยู่ฝั่งนู้นปะ
พี่เจมส์
กลับบ้าน ได้ปั่นได้เจอเพื่อนได้ซื้อของกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หอบคิวของกินที่เราช้อปปิ้งมากลับบ้านกันค่ะ
ถุง
ก็วันนี้อากาศดีมากๆ แล้วมินปั่นเสร็จเร็วด้วยนะคะ ถ่ายคลิปถ่ายงานอะไรเสร็จแล้วก็กลับไปตัดงานที่บ้านแล้วตอนนี้ก็ตัดงานใกล้เสร็จแล้วเพื่อเอามาให้ทุกคนได้ดู
เผื่อ
ฟุตใช้ไม่ได้จะถ่ายเพิ่มก็ซักผ้าตากแล้วเตรียมไปปั่นใหม่กันค่ะ